สวัสดีก่อนนอนนะพี่น้อง เอา เรื่องหวยตำลาว ตำลาวมื้ออื่นนี่วันศุกร์ที่ 25 นะพี่น้องเนาะ แอดย้านเพื่อนๆและ FC นะ แอดมักอีหลีเด้ เอา ก่อนจะนั่นก็ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้แอด แล้วก็พิมพ์คำว่าแชร์รับโชค แล้วก็พิมพ์ว่าแอดมัก 6 เนี่ย มักคู่กับหยังนะ จั่งใดมาแท้ๆ พี่น้องเอ้ย อีหลีเด้ มื้ออื่นนี่ตำลาววันศุกร์นี่มา 6 แน่นอน เอา 6 หยัง เอา ชอบ 6 อะไร จับคู่มาให้แอดฟังนำแหน่ มาให้แอดเบิ่งนำแหน่ ฟังนำแหน่ มาให้เห็นนำแหน่พี่น้อง มักอีหลีเด้ 6 ค่ะ แล้วก็มี 9 นำเด้อ นะคะ มี 6 มี 9 นะคะ วิ่ง 6 วิ่ง 9 ตำลาววันศุกร์เด้อพี่น้อง ตำลาววันศุกร์ที่ 25 นี่ ชอบจับคู่กับอีหยัง แอดมักที่สุดคือตัวเด่นเนี่ย คือ 6 ค่ะ เอา 6 คู่กับอะไรนะคะ มักคู่กับหยัง แต่ว่าแอดคิดว่าจะเป็น 96 บ่ หรืออาจจะเป็น 66 64 เนาะ นี่ล่ะ 96 66 หรือจะเป็น 64 เนาะ หรือยังไงคะ คิดว่าได้ เดี๋ยวมื้อแลงแอดฝันก่อนว่าสิเป็นจั่งใด แต่จั่งใดมาแท้ๆ 6 มักนำแอดบ่ 6 นะ มาอีหลีอีหลอเด้อ สิบอกให้เด้อค่ะ วิ่ง 6 เน้นๆ นะ ตัวแอดชอบมากที่สุดคือ 6 นะคะ 9 กะมีวิ่งอยู่สองหาง วิ่ง 6 กับวิ่ง 9 เนาะ วิ่ง 6 กับวิ่ง 9 นะ เพิ่มเติมมา 2 นะ เพิ่มเติมมา 2 นำเนาะพี่น้องเนาะ และแอดก็มัก 96 66 นะคะ อาจจะ 66 96 64 ติด 9 แอดมัก 92 นะ 92 89 นะคะ ติด 9 นี้จะชอบ 96 แล้วก็ 89 92 ติด 9 เด้นี่พี่น้อง ติด 9 ติด 2 นี่ก็อันเดียวกันละ 92 เนาะ ติด 9 กับ 92 คือเก่า แม่นบ่ ติด 6 นี่แอดชอบ 6 หลายที่สุด ถ้ามานะ อาจจะเป็น 696 อาจจะเป็น 96 66 64 เด้อ ถ้าติด 9 ก็จะเป็น 92 เนาะ 92 กับ 96 แล้วก็ 89 นะ มักนำแอดบ่คิดว่า เพราะว่าหยัง มื้อแลงแอดฝัน ถ้าฝันดีเนี่ย แสดงว่าฝันได้อยู่ได้กินนี่ แสดงว่าแอดฝันว่าได้กินกับข้าวรึกับอิหยังนี่สักอย่างนี่กินน่ะ เข้าแน่นอนเนาะพี่น้อง เข้าแน่นอนเลขของแอด อ่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ เก็บเอาไปทบทวนพิจารณาเบิ่งเด้อว่ามักคือแอดบ่ ถ้าชอบจับคู่มา ที่แอดจับคู่ให้แล้วก็คือ 96 66 64 เนาะ แล้วก็ 92 89 96 คือเก่านั่นแหละ มีแค่นี้ค่ะพี่น้อง ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ โชคดีค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ